พลังงานศักดิ์พลังงานจนสุดยอดของศาสตร์ครับผมทุกกรณี สุดยอดยอดสุดของศาสตร์ทุกๆศาสตร์ที่มนุษย์เรียนกัน มันมาถึงยุคถึงเวลาแล้ว รวมทั้งสุดยอดไปถึงพุทธศาสตร์ด้วย ไม่รู้ ทั้งศาสนาสุดยอดของสุดยอดของศาสนาใดๆ ครับ
ครับ
ทุกศาสนาในโลกสุดยอดของศาสนาตรงนั้นนั้น
ครับผม
นะฮะถ้าพูดว่าศาสนา สมมติอิสลามนะฮะ สุดยอดศาสนาอิสลามคือพระอัลเลาะห์
ครับ
ยอดสุดของศาสนาคริสต์คือคือพระผู้เป็นเจ้า สุดยอดยอดสุดของพุทธศาสนาคือ พระธรรมครับผม
ครับผม
พระพุทธพระธรรม สิ่งนี้ณวันนั้นคือพระสงฆ์ พุทธกาลพุทธกาลคือพระสงฆ์ พระสงฆ์เหล่านั้นคือพระอรหันต์ทั้งสิ้น พระพุทธพระธรรมและพระอรหันต์ณวันนู้น ซึ่งอยู่ในสถานภาพเป็นพระสงฆ์
ครับผม
ณวันนี้ก็พูดกันเต็มปากนะ พูดกันตามบัญญัติ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระสงฆ์ณวันนี้ ไม่ใช่พระสงฆ์ณวันนั้นนึกออกไหมครับที่ว่าเนี่ย
ครับ
ณวันนั้นก็คือ สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมานะ พระสงฆ์ณวันนั้นวันนั้นคือพระอรหันต์ทั้งหมด นะถ้าผมเขียนบัญญัติใหม่ ผมจะเขียนคำว่า พระพุทธพระธรรมและพระอรหันต์ ผมจะข้ามคำว่าพระสงฆ์ เพราะว่าคำว่าพระสงฆ์นี่ใช้กันมาหลายร้อยรุ่นปีแล้ว ไม่ไปถึงไหน แต่พระสงฆ์นี่พัฒนาตนเป็นพระอรหันต์ได้
ครับ
เนี่ยไหมครับ แต่ทั้งหมดก็ชื่นชมไว้ก่อน ถ้าไม่มีพระสงฆ์สืบสานกันมา สองพันห้าร้อย ปี คุณกับผมก็จะไม่เจอกันตรงนี้
ครับ
ภาษาลุงเหมือนกับ ลูบหัวแล้วตบหลังเนาะ <laughs> หรือลูบหลังแล้วตบหัวประมาณนั้นครับ แล้วแต่ใครจะคิดคนมีปัญญาก็จะรู้ว่าลุงกำลังคิดอะไรอยู่ กำลังช่วยอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่ ผู้มีปัญญาขึ้นยอดตาลฟังลุงจึงจะรู้และเข้าใจคุณเป็นหน่วยหนึ่ง ของคนสาม สามแสนคนเวลาเนี่ย ที่ได้รับจากลุงโดยชัดเจนภายในไม่กี่นาที confirm ที่ตัวคุณนั่นนะครับ ต่อไปไม่ต้องไม่ต้องเชื่อลุงไม่ต้องเชื่อลุงหงอก ลุงหงอกมีดีก็แล้วกัน ลุงหงอกต้องเชื่อตัวลุงหงอกแน่นอน ทางฝั่งคุณก็ต้องเชื่อตัวคุณเองนะต่อไปนี้นะ